กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย เริ่มก่อตั้งหลังพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ เมื่อวันเสาร์ที่ 6 เมษายน เดือน 5 แรม 9 ค่ำ ปีขาน พุทธศักราช 2325 เมื่อสร้างพระราชวังแล้วเสร็จ จึงได้จัดให้มีพิธีบรมราชาภิเษกตามแบบแผน รวมทั้งงานฉลองพระนคร โดยพระราชทานนามพระนครใหม่ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เป็นเมืองฟ้าอมรแห่งรัตนโกสินทร์กาลสมัย เป็นศูนย์กลางแห่งราชอาณาจักรตราบจนปัจจุบัน
เวลา 18 นาฬิกา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสามัคคีไทยรักสงบ แต่ที่รบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครต้องดี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาตรี ทะเลประเทศชาติไทยทวีดีชัยที่โย